สวัสดีค่ะ วันนี้เราพากันมาเที่ยว Den Fynske Landsby วันนี้มีการสาธิตการทำไร่และพรวนดินโดยใช้ม้าค่ะ ซึ่งในปัจจุบันไม่สามารถหาดูได้ในการทำการเกษตรในเดนมาร์ก เพราะส่วนใหญ่ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ในการทำเกษตรในปัจจุบัน ม้าจึงเป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน ใช้ในการเป็นพาหนะท่องเที่ยว และการแข่งขันเท่านั้นค่ะ